สวัสดีฮะ บอสฮะอนันทรภักดิ์ศรีตุรานนท์ฮะ แห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ <laughs> วันนี้บอสมา ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องเพลงเพลงหนึ่งที่บอสฟังแล้วชอบมากๆชอบในความหมายของเขานะ แต่อยากถามว่าเรื่องอะไรเพลงอะไรเอาไว้ก่อน เพลงนี้เนื้อเขาอยู่ตอนจบฮะ นะนักร้องก็ชื่อภูมินทร์เรามาฟังเนื้อเพลงด้วยกันนะเดี๋ยวบอสอ่านให้ฟังนะ อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร ถ้าบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองพยายามจะเป็นคนสำคัญนะ ให้คนที่เขาไม่เห็นความสำคัญของเรา อย่า คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการที่ให้ใครเขาต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขา ถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอ หากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป หากว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ ถ้าเกิดว่าใครไม่มาก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอ ไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ เก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเพื่อรอสักคนที่ผ่านมา คนที่เห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกาย อย่าพาตัวเองเข้าไปในที่แห่งใด ถ้าที่แห่งนั้นเขาไม่ได้ต้องการเรา อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเขา สถานที่คู่ควรเราวันหนึ่งเราจะเข้าไปเอง ถ้าตัวเธอรักตัวเธอมากกว่านี้ วันหนึ่งเธอจะรู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร รักที่สมบูรณ์คือการที่รักใคร แล้วรู้ว่าไม่ได้รักเขาเพียงฝ่ายเดียว ถ้าตัวเธอห่วงใยตัวเธอเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้สถานที่ดีเป็นอย่างไร สถานที่ดีก็คือที่มันสุขใจ ไม่ต้องพยายามเข้าไปเพื่อเป็นส่วน เกินจ้า เฮ้ยสุดยอดอะเพลงนี้เนื้อหาดีมากๆเลยนะ บอสจะแบ่งปันอย่างนั้นนะว่าเนื้อหาเขาสุดยอดมากๆเลยบอสก็เลยฟังแล้วก็อยากมาแบ่งปันทุกคนนะกับเนื้อหาของเพลงเพลงนี้เดี๋ยวบอสจะเฉลยตอนจบนะ เพลงชื่อเราไม่ใช่ส่วนเกิน ของภูมินร้องโอเคป่ะ บอสฟังครั้งเดียวบอสตั้งใจว่าอย่างไรต้องเอามาแบ่งปันคนที่ช่องของบอสให้ได้เลยนะบอสจะแบ่งปันแบบนี้นะบอสไม่ตีความหมายของเพลงนะแต่บอสอยากจะบอกทุกคนวันนี้เพราะบอสตื่นรู้มาเหมือนกัน คุณรู้ไหมว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายหรือเพศที่สามบอสบอกกับคุณเลย คุณเลอค่าคุณมีค่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนา ใครจะบอกว่าเดือนกับดาวมันสูงเกินไปถ้าคุณฝันคุณปรารถนาคุณไปถึงแน่นอน วันที่มีคนพูดแบบนี้บอสแปลกใจนะแต่เรานะถ้าเราปรารถนาอะไรเราจะหาวิธีตะเกียกตะกายไปจนถึงจุดนั้นได้จริงๆเช่นวันนี้ถ้าคุณบอกคุณอยากได้เดือนกับดาวคุณไปเอาขันมา คุณไปเอาตุ่มมาใส่น้ำเอาขันมาใส่น้ำมองไปที่ตุ่มที่ขันให้ตรงกับดาวกับเดือนที่อยู่บนฟ้าคุณจะเห็นเขาอยู่ข้างๆคุณ คุณเห็นหรือยังถ้าเราปรารถนาอะไรเราจะได้สิ่งนั้น โอเคป่ะ แล้ววันนี้อะบอสอยากบอกทุกคนนะคำว่าเลอค่าคำว่ามีค่าคำว่าคู่ควรมันเหมาะกับเราทุกคนนะ คุณทุกคนเป็นคนดีฮะคุณทุกคนเป็นคนรับผิดชอบเป็นคนกตัญญูเป็นคนจริงใจเป็นคนซื่อสัตย์แบบของคุณฮะ โอเคไหมคุณจะเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ คุณดีเท่ากับคนอื่นไม่ได้คุณดีน้อยกว่าคนอื่นไม่ได้ เพราะเราเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ฮะแม้แฝดกันนะเด็กที่ออกมาแฝดกันยังไม่เหมือนกันและเราจะไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นทำไมเราเป็น Unlimited Dimension พูดแล้วมันตื่นเต้นนะอยากจะบอกทุกคนว่าเรามีดีแบบของเราฮะเรากตัญญูแบบของเราฮะ เราซื่อสัตย์แบบของเราฮะที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะ โอเคไหม คุณรู้ไหมสิ่งที่บอสพูดได้เต็มปากวันนี้เพราะอะไรคุณกลับมาดูตัวคุณเองนะแล้วคุณฟังบอสเล่านะ โลกวันนี้ฮะ โลก ที่ใหญ่โตที่เราอยู่เนี่ยนะ ยุติธรรมสำหรับพวกเราทุกคนเสมอฮะ แต่ก่อนบอสก็มองไม่ออกนะยุติธรรมยังไง ทำไมเราเป็นแบบนี้ทำไมคนอื่น <laughs> มันเป็นเพราะเราไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นนะ โลกเขายุติธรรมอยู่แล้ว คุณรู้ไหม คนที่พิการทางหู โลก ให้ความยุติธรรมโดยการให้เขาวาดภาพสวยฮะ ให้ความยุติธรรมโดยแบบเขาเก่งไอทีอ่ะออมเจอคนพิการหูแต่เป็นเจ้าหน้าที่ไอทีเจ้าหน้าที่แก้ไขโทรศัพท์ของบริษัทดังๆบริษัทหนึ่งอ่ะ คุณคิดดูดิเจ้าของบริษัทยังกล้าคนที่พิการหูมาซ่อมโทรศัพท์ให้กับบริษัทเขาอะ ฉะนั้นฝีมือเขาต้องใช้ได้แน่นอนอันนี้บอสยกตัวอย่างที่บอสเจอนะ หรือคนที่พิการสายตานะคุณรู้เปล่าพวกเขามีความสามารถทางการได้ยินทางการจดจำท่องหนังสือได้เป็นเล่มๆอ่ะบทความได้เป็นบทความเพราะโลกไม่เคยลำเอียงฮะโลกยุติธรรมฮะ เมื่อเราสูญเสียบางอย่างเราจะได้บางอย่างกลับมา คุณเคยเห็นไหม ผู้หญิงสวยๆหลายคนตัวเตี้ยฮะ เพราะเขาตัวเตี้ยกว่าคนอื่น เขาถึงมีหน้าตาที่สวยฮะเพราะโลกยุติธรรมกับเขาหรือบางคนนะหน้าตาไม่สวยฮะพูดเก่งมาก พูดจนเราตะลึงอ่ะ หน้าตาไม่สวยนะแต่พูดเก่งเพราะโลกยุติธรรมไงฮะ ให้ในสิ่งที่เราขาดแล้วเติมส่วนหนึ่งให้เต็มกับเราฮะ โอเคไหม ไม่เชื่อคุณกลับไปดูเลยถ้าคุณมีส่วนไหนที่ขาดคุณจะได้เขาเติมนะโลกก็จะเติมส่วน ที่ขาดให้กับคุณจนเต็มเช่นกัน เพียงแต่เราไม่มองหาเราเลยมองไม่เห็นเรามัวแต่เอาตัวเราเองเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมอยู่นั่น ทำไมเราดีทำไมเราไม่ดีทำไมชีวิตเรา จนเราเปรียบเทียบกับคนอื่นคุณดีแบบของคุณ คุณเยี่ยมแบบของคุณนะเพราะเราทุกคนเป็น Unlimited Edition นะฮะโอ้โหชัดมาก <laughs> ภาษาอังกฤษกับบอสที่ชัดมากคุณเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่สามารถเหมือนใครได้แล้วก็ไม่มีใครเหมือนคุณเพียงแต่คุณต้องตามหา จุดเด่นของคุณหรือส่วนที่คุณคิดว่ากูเก่งสุดแล้วอะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆกับบางคนแต่คุณเก่งอะคุณเจ๋งอะ แล้วสิ่งนั้นมันสามารถทำให้คุณสร้างรายได้ได้ จบฮะ รวย โอเคไหม ถ้าเรามัวแต่มองคนอื่นเราทำตามคนอื่น คุณหาไม่เจอฮะ เพราะเราไม่ใช่เขาเขาไม่ใช่เรา ดังนั้นจุดเด่นของเราความเก่งของเรา มันอยู่ที่ตัวเราฮะ โอเคไหมคุณต้องตามหาจุดที่ดีของคุณที่เยี่ยมกว่าคนอื่นมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆเช่นเย็บผ้า ฉันเย็บผ้าเก่งคุณรู้ไหมว่าผ้าไทยอ่ะ ที่มีคนปักด้วยฝีมือนะ handmade อ่ะ รายได้นี่ดีมากๆเห็นไหมแค่ปักผ้าเป็นน่ะ และปักผ้าเก่งอ่ะ โอ้โหเขาสร้างรายได้จาก handmade ด้วยฝีมือของเขา คุณอาจจะมองว่าโอ้ยมันธรรมดา รายได้นั่งอยู่บ้านแค่ปัก เย็บปักถักร้อยคุณได้เป็นหมื่นนะ บางงานส่งไปนอกได้เป็นแสนคุณเห็นหรือยังเรื่องเล็กๆของบางคนแต่มันเป็นเรื่องที่สร้างรายได้ให้เราก็ได้เพียงเราต้องหาละจุดเด่นของเราคืออะไร คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ยบอสเพลงนี้มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวสิไม่เกี่ยวได้ไงเราทุกคนมีคนที่เราคู่ควรฮะ และคนคนนั้นเขาก็ต้องคู่ควรกับเรา ไม่ใช่เราเองคิดว่าเขาคู่ควรแต่เขาไม่เคยคิดว่าเราคู่ควรกับเขาไง โอเคไหมเข้าใจไหมไม่เข้าใจพูดง่ายๆของเรามันต้องง่าย ทุกคนที่เกิดมาโลกใบนี้บอสบอกด้วยความจริงใจของเรามันต้องง่ายแค่มองตาปิ้งปิ้งคนนี้แหละใช่คนของเรา โอเคไหมไม่ใช่คุณบอกเขาคู่ควรละฉันแน่แต่เขาไม่คู่ควรมันไม่ใช่คนของเราคนของเราเดินชนกันหันหน้ามาเจอกันปิ้งปิ้งนั่นมันง่ายแค่นี้เรื่องอื่นก็ไปศึกษากันแต่ของเรามันต้องง่ายไอ้ที่ยักษ์ไม่ใช่ของเรา โอเคไหมบอสจะเล่าเรื่องพ่อกับแม่บอสให้ฟัง โอเคไหม พ่อบอสตาพิการ เป็นครูสอนโรงเรียนตาบอด แม่บอสเป็นเลขา อยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดเช่นกันเป็นเลขาแอดมินอยู่แผนกเขาเรียกอะไรต้อนรับ ในโรงเรียนตาบอดมีครู สายตาพิการ 4-5 คน ที่โสดรวมทั้งพ่อบอส แม่บอสจัดว่าเป็นคนสวยที่สุดนี่บอกงี้นะในห้อง เลขานั้นนะในห้องรับเงินห้องต้อนรับคนที่มาบริจาคเงินให้โรงเรียนสอนคนตาบอดคุณรู้ไหมแม่บอสนี่สูงมากนะ จัดว่าเป็นผู้หญิงสูงจมูกโด่งรูปร่างดีแต่งตัวโอเคแต่งตัวเก่ง โอเคไหม แต่ผมลิขิตบันดาลชักพา <laughs> พ่อบอสตัว เอาเป็นว่าส่วนสูงพ่อบอส152เตี้ยไหมล่ะเขาเตี้ยเนาะ แม่บอสเลือกพ่อบอสเจ๋งไหมล่ะและในห้องนั้นผู้พิการทางสายตาอีกหลายคนมีทั้งคนรวยมีทั้งคนสูงคนหล่อจมูกโด่งพ่อบอสนี่คนสุพรรณหน้าแป้นๆแต่พ่อบอสเป็นคนดีที่สุดในโลกนะ นะเป็นแป้นธรรมดามากแต่พ่อบอสเป็นคนพูดจาเพราะเราอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่เราก็บอกแล้วไงของมันคู่ควร โอเคไหมไม่ใช่แม่บอสสวยที่สุดจะคู่กับคนที่หล่อที่สุดไม่ เพราะบอสถือว่าไม่หล่อ ส่วนสูงก็ไม่ได้แม่บอสสูง160กว่า แต่ คู่ควรฮะ พ่อบอสคู่ควรกับแม่บอสแม่บอสคู่ควรกับพ่อบอส จึงมีบอสออกมาวันนี้คุณเห็นหรือยัง มันไม่จำเป็นต้อง ที่สุดแต่คนคนนั้นต้องคู่ควรกับเราฮะ มีไหมมี เราทุกคนมีคนที่คู่ควร เชื่อบอส ถ้าวันนี้คุณรู้ตัวคุณเอง ว่าคุณรักตัวคุณเองมากพอหรือยัง ถ้าวันนี้คุณยังรักคนอื่นมากกว่าตัวคุณเองคุณก็จะเจอคนอื่นที่เขาไม่รักคุณ เขาก็รักตัวเขา ฉะนั้นวันนี้คุณทุกคนต้องหันกลับมารักตัวเองให้มาก แล้วคุณจะเจอ คนที่วิ่งเข้าใส่คุณด้วยความรักฮะ มันเรื่องจริงนะวันใดที่คุณรักตัวเองมากพอในทุกๆด้านนะบอสจะต้องบอกว่าทุกๆด้าน ให้กับตัวคุณเองรักตัวคุณเองพูดกับตัวคุณเองที่สิ่งดีๆอ่ะ โอ้ จะมีคนวิ่งเข้าใส่คุณฮะมากมาย ออร่าคุณจะออกจากการที่รักตัวคุณเองก่อนนะ และคนอื่นจะรักคุณแบบ มหัศจรรย์ โอเคไหม สุดยอดนะสุดยอดคุณดูอีกคนหนึ่งคือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเขารักตัวเขาเองมาก เขาดูแลสุขภาพเขาเตรียมตัวเองอาหารการกินการออกกำลังกายเห็นไหม ทำบุญเห็นไหม รักพ่อรักแม่เห็นไหม ดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมอย่างดีเห็นไหมใช้ชีวิตอย่างดีอยู่บ้านอย่างดีเขามีโอกาสอะเขาดูแลตัวเองโอ้โหดีมาก แล้วมันเกิดอะไรขึ้น คนที่ฟังเสียงของเขา FC เขารักเขามาก คุณเห็นหรือยัง แต่บอกนะบอสบอกนะบอสไม่ได้เกิดรุ่นเดียวกับพี่เบิร์ดนะอย่าคิดอย่างนั้นนะบอสเด็กกว่าพี่เบิร์ดนะโอเคป่ะ <laughs> บอสแนะนำรักตัวเองให้มาก คุณจะเจอคนที่รักมากมายเข้ามาสู่ชีวิตคุณแน่นอน ขอบคุณนะทุกคนที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะบอสอย่างแบ่งปันเนาะเพราะบอสรู้ดีว่าไม่มีใครตื่นรู้เพียงในวันเดียวแต่วันใดก็ตามที่พวกคุณตื่นรู้ คุณจะมีคนรักแบบไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะแบบไม่ต้องเหลือบตามองอ่ะมีแต่คนวิ่งวิ่งวิ่งเขาใส่คุณนะเฮ้ยพี่ทำไมหน้าตาดีจังมาอู้ทำไมพี่หุ่นดีจังอู้ทำไมพี่แต่งตัวสวยจังทำไมพี่สวยจังอ่ะอู้ทำไมพี่ดูโอ้โหออร่าจัดมา คำพวกนี้จะวิ่งเข้ามาใส่คุณแบบมหัศจรรย์น่ะ เสื้อผ้าใส่ชุดเดิม หน้าก็ไม่ได้แต่งผมก็ไม่ได้ทำรองเท้าก็คู่เดิม แต่มันเปลี่ยนไปจากออร่าไงผิวพรรณของเราไงแววตาของเราความสุขที่เรารักตัวเราเองไง มันเปล่งออกมามันทำให้คนทั้งหลายรักเราฮะ ขอบคุณทุกคนฮะที่ชม ช่องของบอสฮะบอสรักทุกคนสวัสดีฮะ